สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ ก็ อีกสองวันนะครับ หวยก็จะออกแล้วนะครับวันที่สามก็ออกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงเนียงก็จะเอา ซื้อหวยไม่ติดสามตัวนี้ไม่ถูกหวยอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งลุงเนียงเคยลง เลขสูตรนี้ ลงไปครั้งแรกเมื่อสูตรที่แล้วก็เข้านะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้มาดูกันนะครับ งวดที่แล้วนั้นลุงเนียงลงไปนะครับมาดูว่าหลักฐานก็คือนี่นะครับ ลุงเนียงลงไปให้ดูก็คือ ซื้อหวย ถ้าไม่ติดสามตัวนี้ไม่ถูกหวยอย่างแน่นอน ให้หนึ่งศูนย์สามนะครับก็ออกสองศูนย์สองนะครับเห็นไหมครับ เขาติดนี่มันก็ออกสองศูนย์สองนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวประกบ ไม่ใช่ตัวตั้งนะครับไม่ใช่ตัวหลักนะครับตัวหลักคือหนึ่งศูนย์สามนะครับ ก็เข้าไปนะครับงวดที่แล้วเข้าศูนย์สองนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดนี้เลยนะครับ งวดนี้ ก่อนอื่น ตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาล่ะครับเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ซื้อหวยไม่ติดสามตัวนี้ไม่ถูกหวยอย่างแน่นอน มาดูครับ ไม่ ไม่ถูกหวยอย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ชอบหรือไม่ชอบนะครับ สำหรับ สามตัว นี้ นะครับ ก็คือ อ่านะครับ ก็คือ ศูนย์เก้าสอง นะครับ ซื้อหวยต้องติดสามตัวนี้ไว้นะครับท่านจะชอบจะรัก เลขอะไรนะครับก็ติด ให้ติด ศูนย์เก้าสอง นี้ไว้นะครับ สูตรนี้นั้นให้เน้นบนนะครับเน้นบน ไม่ต้องคอมเมนต์ถามลุงเนียงอีกนะครับว่าบนหรือล่าง อันนี้ให้เน้นบน นะครับ โอกาสมาล่างมีไหม มีครับแต่น้อยครับ แต่น้อยมากนะครับลงล่างนะครับ อันนี้ให้เน้นบนนะครับ เอาล่ะครับ ทุกตัวเลขนั้นลุงเนียงให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้น ใช้วิจารณญาณนะครับ เก็บไปพิจารณาดูนะครับตริตรองดูนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับลุงเนียงได้ให้แค่เป็นแนวทาง ให้เป็น ไว้เป็นความคิดนะครับ สำหรับ งวดที่แล้วนั้นนะครับ ลุงเนียงจะให้ตัวประกบนะครับ อย่างงวดที่แล้วลุงเนียงให้เป็นตัวประกบก็คือห้าหกเจ็ดบังเอิญ ห้าหกเจ็ดนี้ไม่มานะครับ งวดนี้นั้นลุงเนียงจะไม่ให้ตัวประกบ แต่ว่าลุงเนียงจะ จับคู่ตัวเลขที่ลุงเนียงชอบให้เลยนะครับ ท่านผู้ชมลองเดาใจลุงเนียงดูว่าลุงเนียงชอบเลขอะไรครับ สามตัวนี้ นะครับ ลุงเนียงชอบตัวนี้ครับ ถ้าใครตามชอบเหมือนลุงเนียงก็จับไปจัดได้เลยนะครับถ้าชอบนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ชอบตัวนี้แต่มันจะมาหรือไม่มานั้นลุงเนียงก็ไม่อาจจะทราบได้นะครับถ้าจับคู่ลุงเนียงก็จะจับคู่ให้เฉพาะเลขที่ลุงเนียงชอบก็คือ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปดนะครับนะครับก็ลองเอ่อนำไปพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเอ่อทุกทุกตัวเลขนั้นมันเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสำหรับลุงเนียงนั้นก็ชอบตัวไหนก็ได้จัดให้ท่านผู้ชมเหมือนกับที่ตัวเองชอบนะครับส่วนจะถูกหรือไม่ถูกนั้นลุงเนียงก็ไม่รู้นะครับแต่ลุงเนียงก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงโชคดีมีโชคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับงวดนี้มันเป็นงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเดือนสิบ หกหกนะครับอ่าเอาล่ะคลิปนี้ลุงเนียงก็ขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ